หันหน้าดิเนซุโกะบัว เนซุโกะใบบัว ถ่ายหน้าป้ายก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าป้ายก่อน
ไปเดินถ่ายนะไป
ไปนู่นไปนู่นนู่นนู่นไปถ่ายกับคุณพ่อ
มันคืออะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
พ่ออยู่คนละฝั่ง คุณพ่ออยู่คนละฝั่งดิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ภาพตอนนั้นเป็นยังไงฮะใบบัวนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ภาพเก่าไหม ไปเดินดูดิฮะ กาปูยักษ์
มีอาหารด้วยเหรอคะแม่เบียร์
ก๋วยเตี๋ยว
มีอาหารด้วยเหรอคะ
อาหารไหน
อาหารโน้นอ่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไงอ้าวเรากินข้าวต้มแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เรากินข้าวต้มแล้วไปไปไปเดินดู
ไปเดินมานี่
เสียใจด้วยนะอันที่เป่าๆว่ามีจานมาลองน้ำยา
มี
มันกระเป๋าไม่ได้
ให้อันนี้อยู่แม่เบียร์ต้องดูสิ
จริง จริง
ก้าปูยักษ์กันเลย
ใหญ่จริง
เอาหนูอยากไปดูสวนสัตว์อะ
หนูสวนสัตว์ไหนที่ไหนอ่ะ
ที่เราเคยไปอ่ะ
เออเดี๋ยววันหน้าคุณพ่อพาคุณพ่อพาไป โอเคไหม
อยากไปอ่ะ
อืม เดี๋ยวเงินเดือนคุณพ่อออกก่อนเดี๋ยวคุณพ่อพาไปโอเคไหม
เดี๋ยว
ไปไป ไปไปอันนี้ที่คือที่ไหนคะ เนซุโกะใบบัวนี่คือที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อก็บอกว่าต้นกล้ามปูยักษ์ไง
ต้นกล้าปูยักษ์
ต้น เออ
ไม่เห็นก้าปูยักษ์เลย
นี่ไงเห็นไหมเขาเป็นกล้ามปูเนี่ย ไปขึ้นไป
ข้ามไหนวะเหรอ
ใช่ไปขึ้นไป
อยู่ต้นไม้เหรอ
ใช่นี่ไงเขาเรียกต้นกล้ามปูไง
อยากขึ้นมาแล้ว
มันไม่เห็นอ่ะ อมดูให้หน่อย
ฮะ
อมดูให้หน่อย
ซูมดูให้หน่อย
เห็นหรือยังกล้ามปูยักษ์ เห็นก้ามปูยัง เห็นยัง ไม่เรานั่งถ่ายรูปกับคุณพ่อเร็ว บัว เนซึโกะบัว
แต่ว่าเห็นอ่ะ
ฮะ
เห็นอ่ะ
เนซึโกะบัว เห็นหรือยังเนี่ยเขาเรียกต้นก้ามปูยักษ์
เห็นค่ะ แต่ไม่มีปูเลย ไม่มีปูเลยค่ะ ไม่มีปูเลยค่ะ
ชื่อเขาค่ะ ชื่อเขาคือก้ามปูยักษ์ ต้นก้ามปูยักษ์
แต่มันหนีบคนได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
และก็หนีบใบบัวกับแม่เบียกับพ่อได้ไหมอ่ะ
ได้ โอเค
ทำไมมันหนีบได้ตลอดเลยล่ะ เมื่อกี้มันหนีบผมหนู
เออ
แต่ว่ามันไม่มีชีวิตหรอคะ
มีสิต้นไม้ทำไมไม่มีชีวิตนั่นไง
แต่ว่าไม่มีตาไม่มีปากเลยเหรอ
นู่นนู่นเขา
ปาดเหรอ
อืม
ปาดตา
อืม เขาหากินอยู่ข้างล่างไง เขามีรากไง